เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
แนวทางแปรแรกนะครับ อยากถูกหวยดูตรงนี้นะครับ ให้เหนือ 3 กับ 4 ครับ 32 42 35 45 37 47 ส่วนใต้ให้เด่น 6 ครับ 02 04 07 32 34 37 62 64 67 ดาบเหล็กนะครับ ให้เด่น 3 เด่น 0 เด่น 7 อาจารย์ 9 สำนักนะครับ ให้เด่น 3 กับ 0 ส่วนเกจิให้เด่น 4 กับ 7 นะครับ ส่วนใบนี้ให้ 4 3 6 3 6 และ 12 ครับ ต่อไปเป็น อาจารย์อากง ให้เด่นเหนือ 0 นะครับ ให้ 3 กับ 0 มาก็จะเป็นเด่นเหนือส่วนใต้ให้เด่น 6 กับ 9 มาครับ อีกหนึ่งใบจะเป็นรวยเร็วทันใจให้เด่น 3 ชุดใต้ล่าง ใบนี้เป็นโคตระเศรษฐีนะครับ ให้เหนือเด่น 3 3 1 3 5 9 1 9 5 ใต้เด่น 0 0 4 0 9 8 4 8 9 ปักหลัก 10 ล่าง 0 3 และ 4 ครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับแนวทางของ เล่มนี้นะครับ จะไม่ค่อยชัดนะครับ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อุดมโชคครับ ให้เด่น 3 3 1 3 4 3 2 3 7 เด่น 8 8 0 8 4 8 3 8 6 4 3 1 2 4 3 1 9 3 7 นะครับ 0 1 0 5 0 8 6 1 6 5 และ 68 ต่อไปเป็นใบนี้ครับ ให้ 901 304 01 04 07 61 64 67 8 6 4 โบแดงครับ เลิกเหนือให้ 0 3 และ 4 0 1 0 5 0 7 3 1 3 5 3 7 4 1 4 5 4 7 เลิกใต้ให้ 3 6 และ 9 3 1 6 1 9 1 3 2 6 2 9 2 3 7 6 7 9 7 ต่อไปเป็นโคตราแมนนะครับ ให้เด่น 3 3 1 3 2 3 6 3 9 เด่น 4 4 1 4 2 4 6 4 9 เด่น 0 นะครับ ตัวสำรอง 01 02 06 และ 09 พญาคูณทองนะครับ เด่นเหนือ 9 ครับ 90 93 96 596 ใต้ให้เด่น 7 07 และ 37 ยามสามตาครับ เด่น 0 รอง 6 01 02 06 08 61 62 66 และ 68 อาจารย์มานพครับ เด่นเหนือเด่น 8 83 86 283 086 ใต้เด่น 5 53 และ 56 ต้นโพทองนะครับ เด่น 6 เหนือ 66 61 63 65 68 261 968 104 308 เด่น 0 00 02 04 06 และ 08 หนูไม่รู้ครับ เด่น 3 รอง 6 4 3 1 8 3 7 2 6 1 0 6 7 หมูกายสิทธิ์นะครับ ให้เด่น 4 กับเด่น 9 เด่น 0 0 4 1 8 4 6 3 4 9 5 9 0 2 9 1 7 9 6 4 1 9 1 4 2 9 2 4 6 9 6 4 9 9 9 4 0 9 0 ใบนี้นะครับให้เด่น 4 กับ 9 เด่น 9 9 1 9 3 9 6 ใต้ให้เด่น 8 ครับ 83 84 86 และ 80 ม้าทองคำให้เด่น 5 กับ 9 เด่น 9 90 93 97 เป็นชุดเหนือใต้นะครับ ทีมงานยอดสมัยครับ เด่น 3 รอง 0 เด่น 3 32 35 38 02 05 และ 08 ส่วนใบนี้จะเป็นของอาจารย์สมานชัยนะครับ และก็อาจารย์ดำวัฒนาครับ ชุดปะทะชนกันนะครับ 31 34 36 91 94 96 01 04 และ 06 รวยเร็วทันใจครับ ชุดใต้ล่างเด่น 2 กับ 3 เด่น 3 1 3 5 3 หลัก 10 ล่างครับ 0 2 3 และ 7 ปักหลัก 10 ล่างครับ ให้เด่น 0 เด่น 3 เด่น 4 01 03 06 07 31 33 34 37 41 43 46 และ 47 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ พยายามถ่ายหลายรอบแล้วไม่ชัดเหมือนเดิมนะครับ ต้องขออภัยด้วยละกัน